สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้นะครับแซมก็มาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีครับ แล้วก็ได้มาแวะทานอาหารนะครับ แล้วก็ข้างร้านอาหารนะครับ ก็จะติดกับแม่น้ำสะแกกรังเลยครับทุกคน ตอนเย็นๆนะครับ ดูท้องฟ้าสิครับกำลังแบบแดงๆส้มๆละเลื่อเลยครับทุกคน แล้วก็จะมีวิถีความเป็นอยู่นะครับของเอ่อคนที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำนะครับ ก็อยู่ในน้ำเลยครับทุกคน ร่มรื่นมากครับผม ตอนนี้อากาศก็ยังกำลังเย็นสบายเลยครับทุกคน แล้วก็ริมฝั่งแม่น้ำครับเนี่ยครับผม มีทางเดินนะครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาเดินเล่นแล้วก็มาวิ่งครับ เมื่อกี้ก็เห็นมีอ่าครอบครัวนะครับ มาเดินเล่นกัน แล้วก็มีพาผู้สูงอายุมาเดินออกกำลังกายนะครับ แล้วก็มีน้องหมาด้วยครับทุกคน เนี่ยครับดีมากเลยครับผม อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ข้างๆเป็นแม่น้ำสะแกกรัง แล้วก็เป็นสวนสาธารณะครับทุกคน อากาศดีจริงครับ คือแบบ feel ธรรมชาติครับ เหมือนเหมือนมาเลยเหมือนเที่ยวเชียงคานนะครับทุกคน ผมว่าตอนเช้าๆนะครับ หมอกลงหน่อยๆเนี่ยน่าจะ อากาศดีจริงๆครับทุกคน เนี่ยดูดูแสงฟ้าตอนนี้แสงดีมากครับทุกคน แล้วก็บริเวณริมแม่น้ำอีกฝั่งนึงก็จะมีร้านอาหารนะครับ แต่ว่าไม่รู้ชื่ออะไรแต่ร้านที่ผมมาทานก็จะเป็นร้านเอ่อเรียกว่าร้านนกน้อยครับ ก็เป็นรวมเกี่ยวกับพวกปลาอาหารก็ปกติครับทุกคน ราคาก็กลางๆครับไม่ไม่ไม่แพงมากครับทุกคน แต่ว่าเนี่ยตรงนี้คือวิวแบบหลักล้านเลยครับทุกคนอยากให้มาครับเนี่ย เห็นวิวสะพานด้วยนะครับเนี่ย มาเดินเล่นมาอะไรออกกำลังกายตรงนี้อากาศบริสุทธิ์นะครับ สดชื่นเลยครับ ทางยาวไปเลยครับผม ยาวแบบเดินเล่นได้เลยครับเนี่ยแล้วก็เงียบสงบมากเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำสะแกกรังนะครับ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้น้ำน่าจะลดแล้ว หน้าน้ำน้ำน่าจะสูงขึ้นกว่านี้นะครับ ทุกคน ก็ยังมีวิถีชีวิตนะครับ มีเรือแล่นผ่านหาปลาก็พอมีอยู่ครับทุกคน อากาศดีจริงครับ ผมไม่คิดว่าอุทัยธานีจะมีที่เที่ยวเยอะอย่างนี้แล้วก็ติดธรรมชาตินะครับ ผมดีจริงครับ เพราะว่าก่อนจะมารับประทานอาหารก็ไปเที่ยวที่หุบป่าตาดครับ เป็นสวนแบบโบราณนะครับ มีพันไม้ มีภูเขาแบบอากาศดีมากครับ ทุกคน ยังไงก็ขอฝากจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เป็นหนึ่งในดวงใจก็อาจจะเป็นจังหวัดทางผ่านนะครับ จังหวัดเล็กๆแต่ก็ธรรมชาติ ติดริมแม่น้ำมีภูเขานะครับ อาหารอร่อยด้วยครับทุกคน แล้วก็ยังมีตลาดโบราณนะครับ ที่ตรอกลงยาครับ ก็ขายแบบเหมือนเป็นตลาดนัด แต่ว่ายังมีวัฒนธรรมเป็นแบบตึกสองข้างทางเป็นเก่าๆครับ เพราะว่าเขาเคยเป็นแบบเอ่อโรงยาคือแบบของฝิ่นนะครับ เป็นสูบยาฝิ่น แล้วก็โดนยกเลิกแล้วก็เลยมาเป็นแบบเหมือนแบบของขายตลาดนะครับ ก็จะมีเฉพาะวันเสาร์นะครับทุกคน ก็คนมาเที่ยวเยอะอยู่เลยครับ เมื่อกี้ที่ไปมานะครับ ที่ตรอกลงยานะครับ ทุกคนโอเคครับ ยังไงก็ฝากอุทัยธานีนะครับผมไว้เผื่อมาเที่ยวพักผ่อนในวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาวๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเก็บภาพไปดูอีกรอบนึงครับผม สวยมากเลยครับ โอเคครับผม สวัสดีอุทัยธานีด้วยนะครับ ดีจริงดีจริงต้องมาแล้วครับผม